สิ่งนี้ถ้าคุณยังไม่รู้อย่าเพิ่งบูชาไอ้ไข่เด็ดขาด สวัสดีครับผมบอลไข่แหลมนะครับจากศูนย์พระเครื่องไอ้ไข่กุมารเทพแดนใต้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคนะฮะการบูชาตาไข่นะครับ โดยหัวข้อว่าอย่าบูชาตาไข่ถ้าคุณยังไม่รู้สามสิ่งนี้นะครับนะฮะ เรื่องแรกนะครับห้ามบูชาไอ้ไข่ตามเพจที่เราไม่รู้จักเด็ดขาดนะครับผม นะปัจจุบันนี้นะครับวัตถุมงคลไอ้ไข่นะฮะมีให้เราเห็นทั่วไปนะเวลาแค่เราเปิด Facebook เลื่อนผ่านไปเนี่ยหรือตาม YouTube ต่างๆเนี่ยเลื่อนผ่านไปเรื่อยๆเราก็จะเจอแล้วครับเพจต่างๆมีเป็นร้อยเพจเป็นพันเพจ ซึ่งแต่ละเพจนะครับเรา ตั้งขึ้นมาโดยที่ ตั้งขึ้นมาเองนะครับบางทีใช้ชื่อวัดบางทีใช้ชื่อไอ้ไข่ ทางใต้นครศรีคือจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าชื่อทำให้เกิดความเชื่อถือไม่จำเป็นเสมอไปนะครับผมนะเราอย่าไปตามเรื่องพวกนี้นะครับ วิธีการก็คือเราอย่าไปเช่าตามเพจต่างๆที่เราไม่มีข้อมูลเราไม่รู้จักตัวตนของเจ้าของเพจเด็ดขาดนะครับอันนี้เสี่ยงมากนะครับที่เราจะเจอของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเปอร์เซ็นต์เจอของปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะเข้าไปดูเข้าไปศึกษานานๆก่อนนะฮะสำหรับถ้าเป็นเพจนะครับเข้าไปดูนานๆไปดูข้อมูลนะต่างๆว่าอ่าเขาโพสต์มาเพจนี้ตั้งมานานแค่ไหนแล้วนะฮะโพสต์อะไรมาบ้างในเพจมีใครมาด่ามีใครมาว่านะมีความมีคนให้ความสนใจแค่ไหนอัปเดตเพจบ่อยแค่ไหนอันนี้สำคัญเลยนะครับอ่าสองนะครับ นะฮะห้ามบูชาไอ้ไข่ตามแผงพระ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าโอกาสเสี่ยงของท่านสูงมากอ่าอันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะครับแผงพระนะครับผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟังเพื่อท่านจะได้ไม่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเจอของปลอมนะครับตามแผงพระปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงตรงที่ว่าไอ้ไข่ถ้าไปอยู่ตามแผงพระนะฮะส่วนใหญ่ พวกคนที่เขานำมาปล่อยเนี่ยเขาเช็คหมดแล้วครับ เขานำไปเช็คตามเพจต่างๆนะฮะตามกลุ่มต่างๆที่อ่าที่มีแอดมินมีอะไรอย่างผมเป็นแอดมินกลุ่มเหมือนกันนะฉะนั้นผมจะทราบดีข้อมูลแบบนี้นะฮะเขาจะมาเช็คหมดแล้วนะฮะถ้าแท้เขาไม่มาขายถูกหรอกครับนะฮะเขาจะไปขายในราคาหนึ่งนะเขาจะไปขายกันหลังไมค์ส่วนถ้าปลอมปุ๊บเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าปลอมนะเขาก็จะมาวางตามแผงเลยคราวนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียนะฮะคนที่ไปเดินตลาดไปเดินแผงต่างๆไปเจอไปเช่าตามแผงโอกาสเสี่ยงสูงมากนะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วครับเขาตั้งราคาและเขาไม่บอกหรอกว่าแท้ นะฮะเขาให้วัดใจเอานะคุณมีโอกาสแค่วัดใจฉะนั้นโอกาสที่คุณจะเจอของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็ยืนยันได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเชื่อผมเพราะว่าประสบการณ์ผมมีมาเยอะนะฮะสำหรับผมไม่เคยโดนหลอกแบบแผงพระเพราะว่าผมไม่เคยเดินแผงพระแต่ว่า ผมรู้ข้อมูลหลังไมค์นะฮะเบื้องหลังนะฮะพวกที่เขาเหมาพระโน่นนี่มาแล้วก็มาเช็คตามสมมติว่าเขาได้หลวงปู่ทวดมาเขาก็จะเอาหลวงปู่ทวดเนี่ยไปเช็คตามสายตรงของหลวงปู่ทวดนะฮะไอ้ไข่เช็คสายตรงของไอ้ไข่นะครับแล้วก็ พระต่างๆเนี่ยเขาเช็คหมดแล้วนะฮะหลวงปู่ทิม หลวงพ่ออะไรต่างๆที่ดังๆเขาเช็คมาหมดแล้วครับ นะฮะยืนยันได้ว่าปลอม นะฮะส่วนเขาจะมาวางให้เราเลือกเลือกโดยที่วัดใจเนี่ยอันนี้ก็เป็นเทคนิคของเขานะฮะอันนี้ผมไม่ขอยุ่งนะครับผม ส่วนสามนะครับ นะฮะอย่าไปรับไอ้ไข่ของฟรีเด็ดขาด นะเราพยายามนะฮะอย่าไปเอาของฟรีอย่าเห็นแก่ของฟรีของถูกนะฮะไอ้ของฟรีได้มาจากการเล่นเกมอะไรต่างๆได้มาจากของแถมเนี่ยผมแนะนำว่าอย่ารับ นะถ้าไม่จำเป็นอย่าเอาเข้าบ้านเลยดีที่สุด อย่าไปรับของพวกนี้มาผมแนะนำเลยจากประสบการณ์ของลูกค้าผมหลายท่านนะฮะที่เจอมาแล้ว เจอกับตัวมาเลยว่าไปได้ของปลอมมาได้มาจากการแถมซื้อน้ำหอมแล้วแถมซื้อนู่นซื้อนี่เขาแถมมานะฮะไอ้ของแถมนี่อันตรายครับรู้อะไรไหมฮะของแถมเนี่ยเป็นของที่ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกนะฮะเพราะว่าของดีไม่มีใครเอามาแถมเชื่อผมวัตถุมงคลไอ้ไข่มีราคานะฮะไม่มีหรอกครับที่จะมาแถมนู่นนี่ถ้าไม่ใช่สายตรงของเขาโดยเฉพาะ นะฮะ เชื่อผมนะฮะแล้วก็เขาเอามาแถมให้เราเนี่ยเรารับมาเนี่ย มันจะเกิดภัยกับตัวเราเองนะฮะพอเรารับของเข้ามาแล้วเราไปกราบไหว้บูชานะฮะโดยที่เราไม่ได้ศึกษามาก่อนเลยว่าของแท้ของปลอมดูยังไงไม่เอาไปเช็คด้วยนะฮะ ขอให้เป็นไอ้ไข่แล้วก็ได้มาฟรีก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยนะฮะพอได้มาไปกราบไหว้ไปเชิญเข้าบ้าน สักพักก็จะเริ่มมีดวงวิญญาณมาอาศัยอยู่ในวัตถุมงคลของปลอม นะฮะมันอันตรายนะฮะมันเสี่ยงที่เราจะชีวิตเราจะล่มจม นะฮะชีวิตเราจะแย่ทำให้คนในครอบครัวมีปัญหาด้วยไม่ใช่เพียงแค่เราคนเดียวนะฮะเราไปเอาของไม่ดีเข้าบ้าน นะฮะทำให้คนในครอบครัวทะเลาะเบาะแว้ง พ่อแม่พี่น้องต้องไปประสบปัญหาภายในบ้านโดยที่ไม่มีสาเหตุนี่แหละครับที่ผมพยายามพูดอยู่เสมอนะฮะอันนี้อันตรายที่สุดของปลอมอ่าของฟรีอย่ารับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่า มันเป็นของแท้ห้ามรับเด็ดขาดนะครับเชื่อผม นะฮะ นะฮะแนะนำว่าให้เราศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน นะฮะ เราเปิดหาข้อมูลไปเรื่อยๆก่อนนะฮะใช้เวลาสักนิดนึงค้นหาข้อมูลเข้าไปดูใน Facebook ต่างๆเทียบกันเลยว่าของใครที่เขาจะน่าเชื่อถือหน่อยนะเข้าไปใน YouTube ก็ได้นะใครที่น่าเชื่อถือเราใช้หาข้อมูล สักพักหนึ่ง ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะพอเรามั่นใจแล้วว่าคนนี้ของแท้แน่นอน นะฮะเราก็เช่าเลย นั่นแหละครับคุณจะได้ของแท้ของดีมีพุทธคุณเช่ากับใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องผมนะฮะได้ทุกคนที่เขาขายของแท้ นะครับพรรคพวกผมก็มีอยู่ในวงการนี้เยอะแยะนะครับขอให้เป็นของแท้อย่างเดียวนะฮะส่วนคนที่ปล่อยเช่าวัตถุมงคลของปลอมไม่ต้องมายุ่งกับผมนะผมไม่คุยด้วยผมไม่คบนะผมไม่ชอบนะของปลอมไม่ต้องมาคุยนะฮะขายของปลอมผมอ่าผมขายของแท้เรา คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกครับ นะฮะส่วนคนที่บูชาของปลอมอยู่บางทีผมเห็นนะแต่ก็ปล่อย นะเพราะว่าบางทีเราอะ เตือนออกไปแล้ว นะฮะเตือนออกไปทาง Facebook ทางสื่อต่างๆของเราแล้วคนได้รู้ได้เห็นเขาก็ยังบูชาอยู่อันนี้แล้วแต่เขาจริงๆฮะเวรกรรมคนเราไม่เหมือนกัน นะครับบุญกรรมทำแต่งมาไม่เท่ากัน นะครับยังไงก็ฝากสามสิ่งนี้ถ้าคุณยังไม่รู้อย่าเพิ่งบูชาไอ้ไข่เด็ดขาดจำไว้นะครับวันนี้ผมบอลไข่แหลมจากศูนย์พระเครื่องไอ้ไข่กุมารเทพเดนใต้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ